ประยุทธ เดือด เจอชู3นิ้วขณะลงพื้นที่น้ำท่วม ลั่น ลูกหลานอยู่ไม่ได้ โทษพ่อมัน จากกรณีวันที่ 19 ตุลาคม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองปัก อำเภอเมืองปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอปักธงชัย โดยมีนายวีรศักดิ์ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และหัวหน้าหน่วยราชการในพื้นที่ที่ให้การต้อนรับ โดยนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นรถบรรทุกสีส้มของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ทะเบียน 52-3825 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในชุมชนตลาดเทศบาลเมืองปัก พร้อมกับแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบความเดือดร้อนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปขณะขบวนรถของนายกเคลื่อนผ่านมีประชาชนชู3นิ้วใส่ขบวนรถนายก ทำให้พลเอกประยุทธ์ออกอาการไม่พอใจอย่างรุนแรง พร้อมกับพูดผ่านเครื่องขยายเสียงว่า ลูกหลานมันจะอยู่อย่างไร ไอ้คนชูเนี่ย ลูกหลานมันอยู่ไม่ได้ วันข้างหน้าก็โทษพ่อมันนั่นละ
ลูกหลานอยู่ยังไงคนกูเนี่ย ลูกหลานอยู่ไม่ได้ก็วันหน้าก็โทษพ่อนั่นแหละ
นั่นเดือดเร็วเหลือเกิน ทุกวันนี้เขาก็ชู3นิ้วกันทั่วประเทศแล้วประยุทธ์ การมาเป็นนายกอ่ะไม่ใช่บุญคุณของประชาชนนะ เขาไม่ได้มาขอร้องให้คุณมาเป็น มีอย่างที่ไหนตั้งกติกาเอง เหมือนเป็นกรรมการ แล้วก็มาลงเล่นเอง มีอย่างที่ไหน เป็นกรรมการแล้วก็มาลงเล่นเอง โคตรไม่ยุติธรรมเลย แถมยังมีคณะกรรมการ 250 เขารู้กันทั่วประเทศแล้วตอนนี้คุณหาความชอบธรรมไม่ได้แล้ว นี่ขนาดลงไปช่วยเหลือเขาก็ยังไม่เอาเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถร่วมพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ลูกหลานอยู่ไม่ได้ก็วันหน้าก็โทษพ่อนั่นแหละ